เปิดไพ่จักระ พยากรณ์พลังงานในตัวคุณทั้งหมด 7 ตำแหน่ง ราศีเมษ ไพ่จักระ พยากรณ์พลังชีวิต ก่อนที่จะรับฟังการพยากรณ์ไพ่จักระทั้ง 7 ใบ ขอให้เพื่อนๆทำจิตใจให้ผ่อนคลาย เบาสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ และปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ และให้ตั้งจิตไว้ที่กลางทรวงอก กำหนดสติและรู้สึกไว้ที่บริเวณนี้ ตาภายในให้มองอยู่ที่ทรวงอกเบาๆ ดูกิริยาอาการเต้นของหัวใจ และรู้สึกทั่วร่างกาย เปิดใจรับฟังด้วยสติตั้งมั่นอยู่ภายใน ฟังด้วยใจเป็นกลาง ไม่เข้าไปติดสิ้น หรือให้ความเห็นใดๆ กับเสียงที่ได้ยินนั้น การเรียงไพ่ชุดนี้เป็นการเรียงจักระตั้งแต่ The Root ถึง The Crown โดยการจับไพ่เป็นการสุ่มจับขึ้นมา และเรียงตามตำแหน่งจักระทั้ง 7 สิ่งที่น่าสนใจคือไพ่ที่ออกไม่ได้ตรงกับตำแหน่งจักระเดิม สวัสดีชาวราศีเมษทุกคนนะคะ วันนี้อามิจะพาคุณมาอ่านพลังงานปี 2569 ผ่านไพ่จักระทั้ง 7 ศูนย์ นี่ไม่ใช่การทำนายชะตาตายตัว แต่คือแผนที่พลังงาน ให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เบาขึ้น และชัดขึ้น ปีนี้คือปีของเมษที่เปลี่ยนจากนักสู้ ไปเป็นผู้นำที่ตื่นรู้ ฟังด้วยหัวใจนะคะ ถ้าข้อความไหนตรง แปลว่าจิตวิญญาณกำลังพูดกับคุณ ราศีเมษจับไพ่จักระได้ขอสรุปย่อดังนี้ จักระที่ 1 The Root ฐานชีวิต ไพ่ที่ขึ้น The Voice ปี 2569 ความมั่นคงของชาวเมษไม่ได้มาจากการอดทน แต่มาจากการพูดความจริงของตัวเอง งานจะก้าวหน้า เงินจะมา เมื่อคุณกล้าประกาศตัวตน อย่าเงียบเพื่อรักษาความสงบ เพราะความสงบที่แลกกับตัวตนคือความสั่นคลอนของชีวิต จักระที่ 2 The Sacral อารมณ์ ความสัมพันธ์ ไพ่ที่ขึ้น The Heart Mirror ปีนี้คนที่เข้ามาในชีวิตจะเป็นกระจกของหัวใจ ใครทำให้คุณเจ็บ เขามาเพื่อให้คุณเห็นแผล ไม่ใช่เพื่ออยู่ตลอดไป เมษปีนี้จะรักแบบตื่น ไม่หลง ไม่ยึด แต่รู้ทันใจตัวเอง จักระที่ 3 The Solar Plex พลังอำนาจ ตัวตน ไพ่ที่ขึ้น The Sacral พลังผู้นำของคุณปีนี้ไม่ได้มาจากการสั่ง แต่มาจากการไหลลื่น ยิ่งคุณสนุก ยิ่งมีพลัง ยิ่งฝืน ยิ่งหมดไฟ ปีนี้อย่าทำอะไรเพราะต้องทำ แต่ทำเพราะใจอยากทำ จักระที่ 4 The Heart หัวใจ ไพ่ที่ขึ้น The Crown หัวใจของคุณเชื่อมต่อกับปัญญาสูง คุณจะเข้าใจความรักในระดับที่ลึกขึ้น รักโดยไม่คาดหวัง อยู่โดยไม่ยึดติด นี่คือหัวใจของเมษในปี 2569 จักระที่ 5 The Throat การสื่อสาร พันธกิจ ไพ่ที่ขึ้น The Solar Flame คำพูดของคุณมีไฟ มีพลังปลุกคน สร้างแรงบันดาลใจ เหมาะมากกับบทบาท ครู โค้ชผู้นำทางคิด แต่อย่าลืม ไฟที่ไม่มีสติอาจเผาตัวเอง จักระที่ 6 The Third Eye ญาณไพ่ที่ขึ้น The Vision ปีนี้เมษเห็นก่อนคนอื่น รู้ก่อน ตัดสินใจได้ไว เชื่อสัญชาตญาณแรก อย่าคิดซ้ำจนลังเล ความรู้สึกแรกของคุณแม่นมาก จักระที่ 7 The Crown จิตวิญญาณสูงสุด ไพ่ที่ขึ้น The Root การตื่นรู้ของคุณปีนี้ไม่ใช่หนีโลก แต่คือหยั่งรากอยู่ในโลกอย่างมีสติ นี่คือปีของนักปฏิบัติที่อยู่กับความจริง ราศีเมษปี 2569 คือปีของผู้นำที่มีไฟ แต่ไม่หลงไฟ ถ้าคุณรู้สึกว่าปีนี้เปลี่ยน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจิตวิญญาณที่โตขึ้น ขอให้คุณเดินปีนี้ด้วยเสียงที่จริง หัวใจที่รู้ และสติที่มั่นคง ต่อไปนี้เป็นการพยากรณ์ไพ่จักระฉบับเต็ม ไพ่จักระประจำราศีเมษปี 2569 เป็นการอ่านเชิงพลังงานจิตวิญญาณ เพื่อปรับคลื่นชีวิต การงาน การฝึกจิต ตลอดปี ไม่ใช่การทำนายตายตัว แต่เป็นแผนที่พลังงานให้ใช้ได้จริง ธีมใหญ่ของราศีเมษปี 2569 คือ ผู้นำที่ตื่นรู้ จากพลังไฟ สู่สติ ปัญญา ไพ่จักระราศีเมษปี 2569 เรียงตำแหน่ง The Root จนถึงตำแหน่งที่ The Crown ตำแหน่งที่ 1 The Root ฐานชีวิต ความมั่นคง ไพ่ที่ได้ จักระที่ 5 The Voice พลังงานปีนี้ ชีวิตพื้นฐานของชาวเมษในปี 2569 ผูกอยู่กับการสื่อสาร และการแสดงความจริงของตนเอง คุณจะมั่นคงได้ไม่ใช่เพราะอดทน แต่เพราะกล้าพูด กล้าประกาศจุดยืน คำแนะนำปรับใช้ชีวิต งาน บริษัท ยิ่งพูดชัด ยิ่งได้โอกาส การเงิน รายได้มาจากความรู้ เสียง คำพูด แบรนด์ตัวตน อย่าเก็บงำสิ่งที่ควรพูด พลังชีวิตจะติดขัด การฝึกจิต ฝึกสติที่ลมหายใจ มากับการเปล่งเสียงเบาๆ ฮัมมิ่ง ช่วยลงรากพลังชีวิตอย่างมั่นคง จักระที่2 The Sacral อารมณ์ ความสัมพันธ์ ไพ่ที่ได้ The Heart Mirror ปีนี้คนที่เข้ามาในชีวิตจะเป็นกระจกของหัวใจ ใครทำให้คุณเจ็บ เขามาเพื่อให้คุณเห็นแผล ไม่ใช่เพื่ออยู่ตลอดไป เมษปีนี้จะรักแบบตื่น ไม่หลง ไม่ยึด แต่รู้ทันใจตัวเอง จักระที่ 3 The Solar Plex พลังอำนาจ ตัวตน ไพ่ที่ขึ้น The Sacral พลังผู้นำของคุณปีนี้ไม่ได้มาจากการสั่ง แต่มาจากการไหลลื่น ยิ่งคุณสนุก ยิ่งมีพลัง ยิ่งฝืน ยิ่งหมดไฟ ปีนี้อย่าทำอะไรเพราะต้องทำ แต่ทำเพราะใจอยากทำ จักระที่ 4 The Heart หัวใจ ไพ่ที่ขึ้น The Crown หัวใจของคุณเชื่อมต่อกับปัญญาสูง คุณจะเข้าใจความรักในระดับที่ลึกขึ้น รักโดยไม่คาดหวัง อยู่โดยไม่ยึดติด นี่คือหัวใจของเมษในปี 2569 จักระที่ 5 The Throat การสื่อสาร พันธกิจ ไพ่ที่ขึ้น The Solar Flame คำพูดของคุณมีไฟ มีพลังปลุกคน สร้างแรงบันดาลใจ เหมาะมากกับบทบาท ครู โค้ชผู้นำทางคิด แต่อย่าลืม ไฟที่ไม่มีสติอาจเผาตัวเอง จักระที่ 6 The Third Eye ญาณไพ่ที่ขึ้น The Vision ปีนี้เมษเห็นก่อนคนอื่น รู้ก่อน ตัดสินใจได้ไว เชื่อสัญชาตญาณแรก อย่าคิดซ้ำจนลังเล ความรู้สึกแรกของคุณ แม่นมาก จักระที่ 7 The Crown จิตวิญญาณสูงสุด ไพ่ที่ขึ้น The Root การตื่นรู้ของคุณปีนี้ไม่ใช่หนีโลก แต่คือหยั่งรากอยู่ในโลกอย่างมีสติ นี่คือปีของนักปฏิบัติที่อยู่กับความจริง ราศีเมษปี 2569 คือปีของผู้นำที่มีไฟ แต่ไม่หลงไฟ ถ้าคุณรู้สึกว่าปีนี้เปลี่ยน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจิตวิญญาณที่โตขึ้น ขอให้คุณเดินปีนี้ด้วยเสียงที่จริง หัวใจที่รู้ และสติที่มั่นคง ต่อไปนี้เป็นการพยากรณ์ไพ่จักระฉบับเต็ม ไพ่จักระประจำราศีเมษปี 2569 เป็นการอ่านเชิงพลังงานจิตวิญญาณ เพื่อปรับคลื่นชีวิต การงาน การฝึกจิต ตลอดปี ไม่ใช่การทำนายตายตัว แต่เป็นแผนที่พลังงานให้ใช้ได้จริง ธีมใหญ่ของราศีเมษปี 2569 คือ ผู้นำที่ตื่นรู้ จากพลังไฟ สู่สติ ปัญญา ไพ่จักระราศีเมษปี 2569 เรียงตำแหน่ง The Root จนถึงตำแหน่งที่ The Crown ตำแหน่งที่ 1 The Root ฐานชีวิต ความมั่นคง ไพ่ที่ได้ จักระที่ 5 The Voice พลังงานปีนี้ ชีวิตพื้นฐานของชาวเมษในปี 2569 ผูกอยู่กับการสื่อสาร และการแสดงความจริงของตนเอง คุณจะมั่นคงได้ไม่ใช่เพราะอดทน แต่เพราะกล้าพูด กล้าประกาศจุดยืน คำแนะนำปรับใช้ชีวิต งาน บริษัท ยิ่งพูดชัด ยิ่งได้โอกาส การเงิน รายได้มาจากความรู้ เสียง คำพูด แบรนด์ตัวตน อย่าเก็บงำสิ่งที่ควรพูด พลังชีวิตจะติดขัด การฝึกจิต ฝึกสติที่ลมหายใจ มากับการเปล่งเสียงเบาๆ ฮัมมิ่ง ช่วยลงรากพลังชีวิตอย่างมั่นคง จักระที่ 2 The Sacral อารมณ์ ความสัมพันธ์ ไพ่ที่ได้ The Heart Mirror ปีนี้คนที่เข้ามาในชีวิต
ชีวิตเรานะคะมันอยู่ภายใต้จิต การที่เราจะพัฒนาจิตได้ค่ะต้องอาศัยการฝึกฝน และบางครั้งเราฝึกฝนด้วยตัวเราเองนะคะมันก็ค่อนข้างยากเราก็ต้องอาศัยเครื่องมือ สำหรับคู่มือศาสตร์ไพ่จักระถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาจิตวิญญาณฝึกจิตวิญญาณนะคะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจักระนะคะ ทั้งหมด7ตำแหน่งนะคะเป็นศาสตร์สากลที่สอนกันนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ดั้งเดิมจากประเทศอินเดียนะคะมีมาอันยาวนานมากกว่า 2,000 ปีพอๆกับนะคะพระพุทธศาสนาศาสตร์จักระดั้งเดิมเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของนะคะ ด้านจิตวิญญาณนะคะเรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันนะคะแต่สำหรับในยุคนี้ค่ะจักระจะไม่เกี่ยวแค่เรื่องนะคะศาสนาจิตวิญญาณหรือความเชื่ออย่างเดียวค่ะเพราะยุคนี้นะคะ ในส่วนของยุโรปตะวันตกได้นำศาสตร์จักระศูนย์พลังงานไปพัฒนาในเชิง นะคะสรีระนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์การวิจัยนั่นเองมีผลการวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของศูนย์พลังงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ค่ะนะคะซึ่งนะคะจากนะคะการวิวัฒนาการเกี่ยวกับพลังงานในตัวมนุษย์ในรูปของจักระนะคะที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจร่างกายนะคะณตอนนี้จักระนะคะก็ถูกสอนในรูปของสมาธิค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะกลุ่มนัก วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะหรือผู้เชี่ยวชาญสมัยใหม่เอามาเผยแพร่เองเลยด็อกเตอร์ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆคือด็อกเตอร์บูธด็อกเตอร์โจนิสแพซาก็มีกระบวนการของจักระเอามาสอนในการทำสมาธิสร้างผลลัพธ์ในทางโลกความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นศาสตร์จักระไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือนะคะสิ่งที่ไม่มีสาระแต่มันมีการวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เราได้จริงนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่จักระ เป็นเครื่องมือนะคะที่พัฒนามาจากจักระนะคะมีวัตถุประสงค์คือนำมาเป็นเครื่องมือในการเดินจิตนำจิตเราค่ะศาสตร์ไพ่จักระนะคะเป็นศาสตร์ที่มาจากยุโรปตะวันตกเช่นเดียวกันเป็นศาสตร์บูรณาการ ด้วยนะคะสี่ ศาสตร์ด้วยกันนะคะสี่ศาสตร์บูรณาการมาเป็นศาสตร์ไพ่จักระคือ ศาสตร์แรกเลยคือศาสตร์จักระศาสตร์ที่สองก็คือด้านจิตวิญญาณเอาจักระมาเดินจิตวิญญาณ นะคะนอกจากการบำบัดรักษาแล้วยังทำให้เราตื่นรู้ปลดล็อกชีวิตเรานะปัญหาชีวิตและไปจนถึงขั้นระดับสูงของจิตวิญญาณนะคะ นั่นคือข้อที่2 3เลยคือศาสตร์ไพ่จักระเนื่องจากมันมีคำว่าไพ่และถูก นะคะบูรณาการมาจากศาสตร์ไพ่ดั้งเดิมคือศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือยิปซีด้วยฉะนั้นมันก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ช่วย นะคะปลดล็อกด้านนะคะของดวงชะตาด้วยนะคะหรือปัญหาชีวิตเราในทางโลกด้วยนะคะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยให้คำแนะนำปรึกษาชีวิตเราในหลักโหราศาสตร์นะคะก็คือหลักของไพ่ทาโร่เพื่อเสริมดวงชะตาแก้ไขจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งนำไปสู่ความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตค่ะนี่คือการบูรณาการของศาสตร์ไพ่จักระนอกจากนี้ค่ะ ข้อที่4เลยศาสตร์ไพ่จักระเป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจตนเองและลงมือปฏิบัติข้อที่4เป็นศาสตร์แห่งการปฏิบัติค่ะ ทุกความสำเร็จเราไม่ว่าจะทางโลกทางจิตวิญญาณค่ะถ้าขาดการ action การลงมือปฏิบัติความสำเร็จทางโลกก็ไม่เกิด ความสำเร็จในทางธรรมด้านจิตวิญญาณก็ไม่เกิดฉะนั้นค่ะ นะคะทุกสิ่งอยู่ภายใต้การลงมือทำนะศาสตร์ไพ่ยิปซีก็มุ่งเน้นให้เราค่ะอาศัยไพ่จักระ เป็นกระจกสะท้อนเพื่อฝึกฝนนะตัวตนนะเพื่อสัมผัสพลังงานแท้จริงของเราโดยอาศัยไพ่ในการจับสัมผัส นะคะการจับสัมผัสนี่แหละคือการเดินจิตคือการฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวนะคะการรู้เนื้อรู้ตัวจากการสัมผัสแล้วก็ฝึกการตีความไพ่การตีความไพ่ก็คือการอ่านจากความรู้สึกภายในหรืออ่านจากจิตวิญญาณเราที่เราเรียกว่าธาตุรู้ อ่านดูสังเกตนะการอ่านในที่นี้คืออ่านจากข้างใน นะคะอ่านจากธาตุรู้หรือผู้รู้ค่ะนะคะฉะนั้นศาสตร์ไพ่จักระจึงเป็นการบูรณาการ4ศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่อาจารย์เอามารีวิวปิดท้ายนะคะเป็นการรีวิวหนังสือซึ่งเป็นหนังสือไพ่จักระนะคะที่ตอนนี้มีขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์โดยทั่วไปนะคะในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ค่ะก็จะนะคะเขียนขึ้นมาเพื่อใครบ้างเป็นเครื่องมือหนึ่งเลยเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อฟื้นฟูชีวิตและความสัมพันธ์ เพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ซ่อนเร้นและเพื่อค้นหาและให้คำตอบ ความมุ่งหมายหรือความหมายชีวิตการงานการเงินชีวิตคู่ความสัมพันธ์เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะมนุษย์เราค่ะในทางโลกเนี่ยนะคะจะมีความหมายในชีวิตมีเป้าหมายไม่ต่างกันค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ต้องการความสำเร็จในทางโลกก็มีไม่กี่เรื่องค่ะ งานเงินความรักคู่ครองค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะนั่นคือเรื่องของโลกค่ะแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกคือจิตวิญญาณตัวตนระดับสูงค่ะศาสตร์นี้จะให้คำตอบทั้งทางโลกและด้านจิตวิญญาณค่ะ ฉะนั้นจะเป็นเครื่อง มือในการให้ความหมายชีวิตเราและสุดท้ายเลย นะถ้าเรายังต้องทำมาหากินยังต้องเลี้ยงดูครอบครัวยังต้อง นะมีเงินใช้นะยังต้องใช้เงินอยู่ ศาสตร์นี้ก็จะเป็นเครื่องมือสร้างอาชีพให้เราเช่นเป็นนักบำบัดจิตใจคนเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอาจารย์หรือเป็นนักพยากรณ์อ่านดวงชะตาอาศัยศาสตร์ไพ่จักระค่ะนี่คือศาสตร์ไพ่นะคะที่นะคะเหมาะกับบุคคลที่กำลังมองกำลังค้นหาตัวเองนะคะในชีวิตค่ะ ฉะนั้นไพ่จักระคือเครื่องมือแบบง่ายๆค่ะมีแค่ไพ่7ใบเองจะนำพาเราค่ะทุกคนกลับไปอยู่ในโลกของความจริงเดิมแท้ โลกความจริงเดิมแท้ นะคะมีอยู่กับพวกเราทุกคนค่ะมันไม่เสื่อมไปไหนเลยนะคะมันมีอยู่ของมันนะคะถาวรค่ะแต่โลกสมมุติพวกนี้เสื่อมได้ค่ะ พวกเราอยู่ในโลกสมมุติค่ะซึ่งนะคะมันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงไปมาเสื่อมสลายตามกาลเวลาของมันค่ะแต่โลกเดิมแท้คือโลกภายในเราจิตวิญญาณเราค่ะมันไม่ดับมันเดินต่อค่ะฉะนั้นไพ่จักระเป็นตัวปลดล็อกนำพาให้เราเข้าสู่สิ่งเดิมแท้ นะคะเพื่อให้เราค่ะเห็นนะคะจักรวาลในตัวเราเองค่ะและนอกจากเห็นแล้วค่ะตื่นแล้วเข้าใจธรรมชาติแล้วยังเป็นแสงสว่างส่งต่อให้กับผู้คนด้วยนะคะนี่คือเนื้อหานะคะความหมายของไพ่และเหมาะกับบุคคลใดนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่นะคะใครสนใจใครชอบศาสตร์ไพ่ก็สามารถที่จะนะคะ เรียนรู้เพราะอาจารย์จะมีเอามาสอนฟรีด้วยนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะจะทำคลิปนะคะเอามาแบ่งปันฟรีนะคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะส่วนใครอยากที่จะมีไพ่เป็นของตัวเองนะคะและก็ อยากจะมีหนังสือคู่มือเล่มนี้เร็วๆนี้ค่ะจะมีขายในร้านค้าออนไลน์ส่วน